สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ กลับมาพ้อกันอีกคลิปยามแลงๆ พ้อกันหลังกินข้าวแลงแล้วเนาะ ได้หยังกินข้าวแลงเนาะค่ะ มื้อนี้พี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์พี่น้อง แล้วก็หลังจากเช็คซาวด์บรรยากาศแบบนี้ แบบดนแบบนานเลยทีเดียวนะคะ ก็คือบรรยากาศที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่งพบปะกับพ่อๆแม่ๆเอฟซี คนก็หลายหลายพี่น้องไปเป็นกำลังใจว่าละตัวว่าละตัวว่าซั่น เบิ่งตอนแลงที่ว่ามาหาอีหล่า เอาของมาฝากมาต้อนมาถ่ายรูปนำ ช่วงตอนแลงๆนั่นว่าหลายแล้ว แต่นี่หลายยิ่งกว่าพี่น้อง ว่าแม่นเบิ่งการทำการแสดงแล้วนะคะตอนนี้ แต่นี่แค่ช่วงเช็คซาวด์พี่น้อง ซาวด์เช็คเนาะ กับบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ ทำการแสดงที่วัดบางปิ้งพี่น้องคะ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นงานบุญประจำปีวัดบางปิ้ง สะออนอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะ แจกลายเซ็นพ่อๆแม่ๆ ถ่ายรูปนำ รับมาลัยน้ำใจ รับของฝากของต้อนเนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ เอฟซี พ่อๆแม่ๆ เอาไปฝากไปต้อน เห็นแล้วออนซอนหลายพี่น้องก็เลยว่ามาเว้าอีกจักคลิปก่อนนะพี่น้องนี่ สาวน้ำยืนเบิ่งอยู่ช่องหลักนะคะ ตอนนี้เนี่ยแอดมินมาหาเพิ่นไลฟ์สดอยู่นี่นะคะพี่น้อง ผู้นะ ผู้มาคอมเมนต์ พร้อมดันยืนหนึ่ง อ๋อ มื้ออื่นนะคะพี่น้อง มื้ออื่นเพลงซ่างบ่สมน้องฮัก อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับเอื้อยจินตหรา พูนลาภเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ซ่างบ่สมน้องฮัก ดันซอยกันเชียร์เป็นกำลังใจซอยกันนะคะ หลายๆคนไปคอมเมนต์เนี่ย นี่แหละนะคะ อุ๋งอิ๋ง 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 คาถามหาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง <laughs> คาถามหาอุ๋งอิ๋งว่าซั่น <laughs> พอดีกำลังสิว่าว่าแอดมินมาหาลาวไลฟ์สด ก็เลยกลายเป็นคาถามหาอุ๋งอิ๋งไปเลยพี่น้อง <laughs> เจ้าแม่นคักหลายเนี่ย โอ้ย พี่น้อง นั่งอยู่บ่แม่นจะเป็นชั่วโมงแล้วบ่นี่พี่น้องคะ พอดีหลังจากเช็คซาวด์แล้ว ทางวัดเพิ่นก็มีกิจกรรมเนาะ เพิ่นก็มีกิจกรรม ก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่ลูกสาวแจกลายเซ็น เอาใจพ่อๆแม่ๆ บางทีล่ะนะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้นั้นลูกโป่ง ลูกโป่ง พี่น้อง ลูกโป่ง <laughs> ลูกโป่งออนซอนลูกสาว พี่น้อง เป็นไปตามคาด เป็นไปตามคาด ไม่เกินความคาดหมายว่าซั่นเนาะ เพราะว่าเฮาก็คาดอยู่แล้วว่าคนสิอะยะ คนสิหลาย นี่ขนาดช่วงเช็คซาวด์เนาะ ผู้กำลังเลิกการเลิกงานกำลังมาก็คือสิมีอยู่ นี่ขนาดบ่แม่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เด้พี่น้อง คนยังหลายปานนี้นะคะ คนเต็มแล้วพี่น้องค่ะ เต็มแล้ว บ่มีหม่องสิยืนแล้วนะคะ บรรยากาศตอนนี้ที่วัดบางปิ้ง เบิ่งสดๆ อยู่เนาะ สาวน้ำยืนก็เบิ่งลูกสาว เป็นแฮงใจคือกัน พุ้นน่ะ กอดลูกโป่งอยู่พี่น้องค่ะนั่น อุ้ย สะออนหลายเนาะ มื้ออื่นก็เป็นแฮงเชียร์แฮงใจ สร้างบ่สมน้องฮัก ช่องเอื้อยจินตหรา พูนลาภพี่น้อง 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา 9 นาทีนะคะ ฤกษ์ดีเพิ่นกะปล่อยเพลงเนาะ เพิ่นมาถ่าย MV อยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ มาถ่าย MV อยู่ศรีสะเกษบ้านอีหล่านะคะ พี่น้องนี่ ป๊าดแม่ โอ้ ไปไสอีหลีพี่น้องนะ คือเช็คซาวด์แล้ว หลังจากนั้นเนาะ ก็คือตอนนี้เฮาก็ 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้พ่อๆ แม่ๆ ผู้มาหา ทักทายแจกลายเซ็น เอาของมาฝากมาต้อน ถ่ายรูปนำ อยู่บรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้อง สาวน้ำยืนก็นั่งเบิ่งอยู่จั่งซี้ คิดว่าพี่น้องก็คือจะเบิ่งอยู่คือกัน ติดตามเบิ่งคือกัน เป็นแฮงใจเนาะ อีหล่าเช็คซาวด์ไปสองเพลงเนาะ เบิ่งหั้นแม่นบ่พี่น้อง สาวน้ำยืนมาได้ยินสองเพลงนะคะ แม่นอยู่ดอกเนาะ จ้ะ แล้วก็นี่ล่ะ อยู่ในบรรยากาศแบบนี้ แจกลายเซ็น ถ่ายรูป ทักทาย เว้าจา อ้าว จะขอโตแล้วเด้นั่นพี่น้อง ทำท่าจะขอโตหลายเทื่อแล้ว ป๊าด คนแหม คนหลายแฮง โอ้ย อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ชมสดๆ <laughs> เบิ่งสดๆ อยู่คือกันตอนนี้เนาะ เป็นกำลังใจ นี่ๆๆ พี่น้อง ป๊าดแหม สะออนหลาย ป๊าด อ่ะ ไปแล้วทีนี้ เพราะว่าเฮาเบิ่งอยู่นานแล้วเด้พี่น้องนี่ สุดยอดอุ๋งอิ๋งว่าซั่นนาน พรุ่งนี้ขอให้ได้ 5 ล้านวิวไปเลย เพิ่นว่า เอาปานนั้นบ่พี่น้อง เอา แต่ว่าซั่น สุดยอดมากๆ ลูก ว่าซั่น อ้าว สุดยอดอีหลี อีหล่าอุ๋งอิ๋งสุดยอดเลยลูกเอ้ย เพิ่นว่ายืนหนึ่ง ยืนหนึ่ง ส่งกำลังใจ ศูนย์หน้าของประเทศไทย เพิ่นว่า <laughs> ทุกคนคิดว่ามากกว่า 10 ล้านวิวไหมครับ เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นถามกัน พุ้นน่ะ นี่ลงมาก็ยังมีผู้ไปหาอยู่หลังฮ้านอีกเด้พี่น้อง FC เนาะ ส่วนหนึ่ง พ่อฮักแม่ฮัก เข้าไปหลังฮ้านก็มีคือกันนะคะ ต้อนรับด้านหน้าเวทีแล้ว ด้านหน้าเวทีนี่คือผู้ที่มาเป็นกำลังใจช่วงเช็คซาวด์นี่ ผู้มาหลังฮ้านก็มีพี่น้องบัดตานี้ ผู้ไปหลังฮ้านไปหาพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นไปหา ก็หลายคือกันพี่น้องค่ะ นี่เป็นกำลังใจเนาะ ป๊าดแม่ สถานที่ดีตั๊วล่ะพี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซา หมอลำดีตั๊วล่ะพุ้น โอ้ ใต้ฮ้านตัวหม่องนี้ ไต้ฮ้านตัวนี้ว่าซั่นเนาะ เอ้า อ่านคอมเมนต์นิดนึง อ่านคอมเมนต์นำเพิ่นนี่เนาะ นี่ ขนาดเอาเงินยังบ่ทั่วถึงเลยว่าซั่น แม่นบ่คะ นั่น สาวน้ำยืนเว้าแล้ว เก็บเอา เก็บเอาโลดลูกเอ้ย เก็บเอาว่าแม่นใบไม้เพิ่นว่า อันเก็บเอาเงินนี่เนาะ เอาบ่เบิดพี่น้อง เอาบ่เบิดทุกงานค่ะ ทุกงานเอาบ่เบิด เอาบ่ทัน แบบคือจั่งช่วงคอนเสิร์ตจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ คือผู้เอาไปป่อนแบบแสงไฟมันจ้านะคะ ผู้ยืน บัดตานี้ เพลงจบเพลงหยังไป บัดตานี้อีหล่าเบิดช่วงคอนเสิร์ตก็เข้าไปน่ะนะ เอาบ่เบิดพี่น้อง เอาบ่เบิดอีหลี เว้าอีหลีนี่เห็นบ่ ขนาดเอาเงินก็ยังเอาบ่เบิดบ่ทัน โอ้ย สท.จันทร์ ลาวก็ดูแลเทคแคร์ตลอดเด้เนี่ย ลาวอยู่หลังฮ้านเลย สุดยอดอีหลีนะคะ คักหลาย สุดยอดมากนะ ของจริงไม่จกตา เพิ่นว่า เห็นบ่ เซ็นบ่ทัน ปั๊มบ่ทัน เพิ่นว่า เอาเงินนำก็บ่ทัน ว่าซั่น คือ <laughs> เอฟซีหลาย จักสิว่าจั่งใด สุดยอดอีหลี อีหล่าน้อย เพิ่นว่า มีแต่คนเอาเงินมาให้ โอ้ย เพิ่นว่า ออนซอน ของแท้ยังว่าพี่น้อง เงินเต็มกะต่า ลงกรุงเทพฯแต่ละเทื่อนี่ หอบเงินมาเป็นล้านคือว่าเนาะ แต่ว่าเที่ยวนี้ไปแค่มื้อสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ กะหลายคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง หลายคือเก่านั่นล่ะ นี่ล่ะ มีบุญบารมีหลาย สะออน ออนซอนนำลูกสาว ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจ คิดเห็นภาพย้อนหลังไป ที่บอกว่าบ่มีก็บ่มีอีหลีเด้ว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอาเงินไปให้ เอาจนบ่เบิด เอาจนบ่เบิด เก็บใส่กะต่าล้นกะต่า ว่าจั่งซั่นเถาะ เอาบ่เบิด เอาบ่ทัน โอ้ย บ่เว้าหลายเจ็บคอ เพิ่นว่า เพิ่นคอมเมนต์ <laughs> สุดยอดมากนะคะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งของแท้ ต้องเอิ้นว่าของแท้ <laughs> ของแท้ ว่าซั่นเนาะ <laughs> ภาษาอีสานของแท้ ของแท้นะคะ นี่ สุดยอด สะออนคักลูกสาวว่าซั่น อย่าลืมเด้อ พ่อๆแม่ๆ มื้ออื่น ซอยกันเป็นกำลังใจ สมใจคักนะ ฮักลูกสาวพุ้นนะ มีแต่ผู้มาเป็นกำลังใจเนาะ คนชมสดๆ เกือบหมื่นคนเนาะ โอ้ย สุดยอดแฮงนะคะ นี่ แอดมินมาหาเราไล่ คนเบิ่งสดๆ เกือบหมื่นคนพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ด้านหลังฮ้านก็เต็มอะยะ ผู้ไปให้กำลังใจ ผู้ไปหา ไปหาเนาะ ไปทักทาย เอาละพี่น้อง คลิปนี้กะออนซอนลูกสาวนี่ล่ะ ก็เลยเปิดคลิปขึ้นมาเว้ากับพี่น้องอีกเนาะ ของแท้จริงๆ นี่คืออุ๋งอิ๋งเกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน เกิดมาเพื่อมอบความสุขให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนอีหลีค่ะ ม่วนๆ และม่วนๆ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ